สวัสดีจ้า มาพี่น้อง มากินต้มมาม่ากับสาวรันเด้อค่ะ ต้มมาม่าค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นสาวรันขอขอบคุณพี่น้องที่มาติดตามและให้กำลังใจสาวรันเด้อค่ะ มาจ้ะ มากินต้มมาม่ามื้อนี้สาวรันไปหลายที่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าว หิวข้าวแฮงจ้ะพี่น้อง เลยต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ลูกชิ้นปลา ใส่ลูกโดดคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าน้ำผงปรุงนี่มันเผ็ดค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มีไข่ มีผักกาดขาวค่ะ ง่ายๆ อีกแล้วจ้ะมื้อนี้ พรุ่งนี้ค่อยหากินใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ มื้อนี้ไปหลายบ่อนค่ะ หิวข้าวแฮง ใส่ตะเกียบไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หัดอยู่สองมื้อ <laughs> ไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวมันจะหลุดค่ะ สิภาพออกมาสิบ่สวยค่ะ อันนี้ดีกว่าค่ะ พริกทอด สาวรันใส่เป็นหน่วยเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอันผงมันอันนั้นจ้ะ ผงมันเผ็ดอยู่แล้วค่ะ สาวรันไปหลายที่วันนี้จ้ะพี่น้อง ไปหาหอยหาปู กว่าจะได้เข้าบ้านหิวข้าวจนสั่นจ้ะพี่น้อง ไปเอาแว่นตานำจ้ะ เห็นเพิ่นกินเป็นหน่วย สาวรันกินนำบ่เป็น ย้านมันยำบ่เบิดค่ะ ไข่ต้ม จักเอา อันนี้บ่ได้ฟ้าวเด้อค่ะ หิวข้าว หิวข้าวแฮง ต้มมาม่าง่ายๆ ค่ะ แล้วค่อยหากินใหม่ มาม่าห่อไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวมากินอยู่บ้านคือเก่าแล้วค่ะ พี่น้อง สาวรันหิวข้าวแฮง ทันมาม่าก็มาม่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ว่าเราจะทำอะไรกินกัน โอ้ย ไปสู้รบมาค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิดเท่านี้ ข้าวเหนียวก็เหลือมากค่ะพี่น้อง สาวรันกินเบิดค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง สาวรันขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวรันกินมาม่าจ้ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์สาวรันให้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวรันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ